สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงความรู้สึกหลังดูตัวอย่าง Deadpool and Wolverine กันดีกว่าครับ อันนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวอย่างใหม่นะครับผมที่ไม่ได้เขียนว่า Deadpool 3 แต่เขียนว่า Deadpool and Wolverine ไปเลยนะครับเพิ่งออกมาก็เป็นตัวอย่างที่ 2 ซึ่งในตัวอย่างที่ 2 นี้เองเนี่ยเราพอจะได้เห็นเนื้อเรื่องมากขึ้นแล้วจากในตัวอย่างแรกเนี่ยนะครับผมเรารู้แล้วว่า Deadpool เนี่ยได้ถูกดึงมาโดย TVA ครับเพื่อเข้ามาอยู่ในจักรวาล MCU และมีหน้าที่ในการกอบกู้ Multiverse ขึ้นมาจากเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แต่เรายังไม่ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Multiverse แต่ที่แน่ๆเนี่ยการผจญภัยนี้จะเป็นการผจญภัยระหว่างตัวของ Deadpool แล้วก็ Wolverine นะครับ ในตัวอย่างนี้เองเนี่ยเราจะได้รู้เรื่องราวของฝั่ง Wolverine มากขึ้น เพราะว่าในตัวอย่างแรกเนี่ยเน้นไปที่ Deadpool อย่างเดียวเลย ในตัวอย่างนี้เองเนี่ยก็จะเน้นไปที่ Wolverine นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนการ parody ไปกับตัวอย่างแรกนะ เป็นการล้อตัวอย่างแรกไป เพราะว่าตัวอย่างแรกเองเนี่ยเป็น Deadpool ถูก TVA ไปดึงมาจากจักรวาลของตัวเอง คราวนี้เองเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของโลแกนหรือว่า Wolverine เนี่ยถูกดึงมาจากจักรวาลของตัวเองเหมือนกัน โดยคนที่มาตามเนี่ยไม่ใช่มินิทแมนจากทางฝั่งของ TVA แต่เป็นตัวของ Deadpool นั่นแหละครับ โดยในช็อตแรกเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่โลแกนเองนั่งอยู่ที่บาร์เหล้าแล้วก็กำลังถูกเจ้าของร้านไล่ออกจากบาร์อยู่ ออกไปจากบาร์ฉันซะที่นี่ไม่ต้อนรับแก ที่ไหนก็ไม่ต้อนรับแกวูล์ฟเวอรีนก็เลยบอกว่างั้นขอกินอีกสักแก้วหนึ่งได้ไหมขออีกสักช็อตหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปเลย แต่ทันใดนั้นเองเดดพูลเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาบอกว่ามาไปด้วยกันหน่อย ตัวของวูล์ฟเวอรีนก็ไม่ยอมที่จะไปด้วยนะครับผมเดดพูลก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้วเนี่ยต้องไปเดี๋ยวนี้เลย ก็เลยลากตัวของวูล์ฟเวอรีนออกไปเลยนะครับวูล์ฟเวอรีนเองเนี่ยพยายามจะชักกรงเล็บออกมา แต่มันออกมาแค่หน่อยเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งตัวของเดดพูลก็เลยแซวไปว่าอายุ 40 แล้วเนี่ยวัยกลางคน การที่ไอ้จอนไม่ตั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของวูล์ฟเวอรีนวัย 40 นั่นแหละ แล้วก็ถ้าแกเนี่ยอยากมีรูหายใจเพิ่มที่หน้าผากอ่ะก็เดี๋ยวจัดให้แล้วกันถ้าไม่รีบไปด้วยกันเนี่ยก็เรียกง่ายๆว่าเดดพูลก็มาขู่วูล์ฟเวอรีนเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่รู้จะยังไงอ่ะก็สามารถลากวูล์ฟเวอรีนไปได้นะครับผมโดยการที่วูล์ฟเวอรีนเนี่ยถูกไล่ออกจากบาร์แบบนี้เนี่ยเป็นเพราะช็อตต่อมานะครับที่เราจะได้เห็นนั่นก็คือ1ช็อต flashback ของเดดพูลที่เขาได้รู้แล้วว่าจักรวาลของเขาเนี่ยกำลังจะพังลงนะครับผมเขากำลังจะสูญเสียทุกอย่างที่เขารักไป และเขาต้องการจะให้วูล์ฟเวอรีนมาช่วยแต่วูล์ฟเวอรีนเองเนี่ยนะครับผมถามว่าทำไมถึงกลายเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรใครเลย นั่นเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้โลกของตัวเองเนี่ยพังลงนั่นเองครับ เรียกได้ว่า X-Men ทุกคนเนี่ยน่าจะเสียชีวิตโดยสาเหตุหลักๆ มาจากตัวของวูล์ฟเวอรีนนั่นแหละ และด้วยเหตุนี้เองอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม ถึงต้องเป็นวูล์ฟเวอรีนเวอร์ชันนี้ variant ตัวนี้เนี่ยถึงถูกลากมาทำภารกิจร่วมกับเดดพูลนะครับและด้วยความที่จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามเนี่ยสุดท้ายอ่ะมันก็เหมือนการโดนมัดมือชกอ่ะก็ทำให้ตัวของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็ต้องมาทำงานร่วมกับเดดพูลนะครับผมแล้วก็จะมีช็อตที่เดินมาร่วมกันเลยตัวของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับผมกลายเป็นใส่เสื้อแขนกุดเองซึ่งก็ดูเท่มากๆดูตรงกับ comic หมดเลยนะครับผมไอการผจญภัยตรงนี้เองเนี่ยจากตัวอย่างที่เหลือที่เราได้เห็นน่ะจะเป็นการผจญภัยที่เดดพูลจะต้องพึ่งวูล์ฟเวอรีนมากๆนะครับผมเดดพูลได้บอกวูล์ฟเวอรีนว่าฉันไม่รู้ว่าแบบฉันจะช่วยโลกยังไงแต่นายรู้ก็เรียกได้ว่าเหมือนวูล์ฟเวอรีนเนี่ยเป็นตัวแทนของฮีโร่นะครับผมส่วนเดดพูลเนี่ยเป็นความปั่นนั่นเองครับแต่วูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็สวนกลับมาใน conversation หนึ่งที่ปรากฏออกมาในหนังว่าเชื่อฉันเถอะฉันไม่ใช่ฮีโร่หรอกแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีช็อตต่อสู้ต่างๆนะครับผมที่ปรากฏออกมาซึ่งก็จะมีการต่อสู้หลักๆในตัวอย่างอันนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวของวูล์ฟเวอรีนแล้วก็เดดพูลเลยนะครับผมแล้วก็จะมีช็อตที่เดดพูลเนี่ยสู้กับพวกมินิทแมนที่เรียกได้ว่าฟันกันเลือดสาดกระจุยกระจายเลยเลยครับผมไม่คิดว่าจะได้ดูหนังมาเวลเรท R แบบนี้ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับตัวร้ายนะครับผมนั่นก็คือคาซานดราโนวาคู่แฝดของทางชาวเซเวียนั่นเองนะครับผมซึ่งในจักรวาลที่เราจะได้เห็นกันเนี่ยคาซานดราโนวาจะออกมาในฐานะผู้หญิงสาวที่เรียกได้ว่าสวยเลยแหละแต่หัวโล้นมานะครับคือถ้ามีผมเนี่ยสวยแน่ๆเลยนะครับตัวของเธอเองเนี่ยก็น่าจะถูก prune มาที่ The Void เนี่ยแหละแล้วก็ตั้งตนขึ้นมาเป็นหัวหน้าใน The Void ในแบบโซนหนึ่งละกันน่าจะเรื่องราวประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันโดยตัวของเธอเนี่ยได้ใช้กะโหลกของ Ant-Man เนี่ยนะครับกลายเป็นฐานทัพของเธอนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็คาดว่าน่าจะส่วนหนึ่งใน The Void ที่รวบรวมคนรวบรวมลูกน้องมาได้แล้วก็อาจจะพ้นจากการจู่โจมของอาไรออดไปแต่ทว่าไอภารกิจเนี้ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าทำอะไรแต่มันมีอาไรออดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนเลยนะครับอาจจะเป็นการพาอาไรออดเนี่ยเข้ามาจัดการกลุ่มคนกลุ่มนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าหากเราดูไปเรื่อยๆในตัวอย่างนอกจากเรื่องราวที่เราได้รู้มาแล้วว่าวูล์ฟเวอรีนคนนี้ที่จะมาช่วยเดดพูลเป็นคนที่จักรวาลตัวเองล่มสลายลงและสองคนนี้ก็ต้องมาร่วมมือกันโดยก่อนที่จะร่วมมือกันก็มีการสู้กันก่อนถูกไหมแบบลากมาปุ๊บยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็สู้กันก่อนจากนั้นก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะลงรอยกันได้แต่ในระหว่างทางอ่ะก็จะมีศัตรูเข้ามาแล้วก็รวมไปถึง2คนนี้ก็จะกัดกันเองอยู่บ่อยๆนะครับผมนอกจากนั้นเองอ่ะคาซานดราโนวาก็มีพลังเหมือนชาวเซเวียถูกไหมจะมีช็อตหนึ่งที่เป็นช็อตที่ตัวของคาซานดราโนวาจัดการตัวของวูล์ฟเวอรีนนะครับผมก็จัดการได้อย่างไม่ยากนักเท่าไหร่เลยแล้วก็จะมีช็อตที่อาไรออดเนี่ยโผล่มาเป็นควันๆนะครับผมแต่ถ้าคนที่ดูซีรีส์มาก็จะรู้ได้ในทันทีว่านั่นคืออาไรออดนะครับแล้วในตอนจบของตัวอย่างเองเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ประตูเวทมนต์เนี่ยถูกเปิดขึ้นมานะครับผมเป็นประตูเวทมนต์เหมือนกับด็อกเตอร์สเตรนจ์ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกเปิดโดย variant ของด็อกเตอร์สเตรนจ์หรือไม่ก็เป็นใครที่ใช้เวทมนต์ได้หรืออาจจะเป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์เองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นตอนจบหรือเปล่าที่จะพาเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนเนี่ยเข้ามาอยู่ใน MCU เพราะว่าฉากหลังการกระโดดเนี่ยดูเหมือนว่าภารกิจตรงนี้อาจจะเสร็จสิ้นแล้วหรือเปล่านะครับหลังจากที่ศพแอนท์แมนขนาดใหญ่ที่นอนตายอยู่ที่ถูกใช้เป็นฐานทัพของคาซานาโนวา กำลังจะถูกอาไรออดนั้นกินจนหมดนั่นเองนะครับผมแบบเห็นอาไรออดเนี่ยพุ่งขนาดใหญ่มาเลยนะแล้วก็มีเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนเนี่ยกระโดดเข้าวงเวทวาร์ปหนีไปก็คิดว่าอาจจะวาร์ปเข้าไปในจักรวาลหลักของ MCU แล้วก็เป็นการจบเรื่องราวเดดพูล3นะครับผมและตัวอย่างก็ได้จบลงพร้อมกับฉากโบนัสที่ตัวของป้าแอลเนี่ยได้ชวนตัวของเวดเนี่ยเฮ้ยซัดโคเคนกันหน่อยไหมตัวของเวดก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นสิ่งเดียวเลยนะโคเคนเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เควินไฟกี้ห้ามเอาไว้นะครับผมจากนั้นป้าแอลเนี่ยก็พ่นสแลงอื่นๆที่หมายถึงโคเคนมานะครับก็ตลกโคตรๆเลยนะครับผมช็อตนี้แบบจะไปปั้นตุ๊กตาหิมะกันไหมนู่นนี่นั่นแต่แบบเวดเนี่ยก็ห้ามเอาไว้บอกว่าเควินไฟกี้ก็รู้หมดทุกสแลงนั่นแหละและตัวอย่างก็ได้จบลงนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยตัวอย่างนี้เราได้รู้อะไรมาเพิ่มบ้าง ก็1เลยวูล์ฟเวอรีนคนนี้เป็นใคร2นะครับผมภารกิจที่พวกเขาถูกส่งไปทำใน The Void เนี่ยคืออะไรกันแน่ตรงนี้ถึงภารกิจยังไม่รู้แน่ชัดแต่รู้ว่าน่าจะเป็นการไปจัดการกับตัวของคาซาน่าโนวาหรือไม่ก็เป็นภารกิจที่บังเอิญต้องเจอกับคาซาน่าโนวาที่แบบว่าคาซาน่าโนวาเนี่ยเป็นตัวที่แบบขัดขวางภารกิจนี้ไม่ให้สำเร็จอยู่อะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมและนี่ก็เป็นตัวอย่างใหม่ของ Deadpool and Wolverine ที่รู้สึกว่าทำให้เราได้เห็นธีมหนังเลยว่า 1 ตลก 2 เลือดสาด 3 มีความแบบเคมีปั่นๆกันระหว่างเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนจัดเต็มตลอดทั้งเรื่องอย่างแน่นอนนะครับแต่จริงๆแล้วไอ้หนังเรื่องนี้เองเนี่ยนอกจากความมีเดดพูลมีวูล์ฟเวอรีนมีความเลือดสาดการรวมเข้ากับ MCU มาแล้วอ่ะมันยังมีอีกหนึ่งจุดเด่นที่เรายังไม่ได้เห็นกันในตัวอย่างครับนั่นก็คือการมาถึงของเรา cameo จำนวนมากมายนะครับผมที่จะมีตัวละครที่เราคุ้นเคยเนี่ยปรากฏตัวกันมาอย่างจัดเต็มแน่ๆเลยนะครับผมแต่ตรงเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นในตัวอย่างนะแต่มีแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนี่ยังไม่ใช่ทุกอย่างของหนังเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของรายการ Comic World Daily นะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าเรายังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ